ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่
หาไม่เยี่ยม
FC ทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็
ไม่จมลงเขาไหม
เราได้มา ขุดบ่อนะคะแม่แม่ขุดบ่อน้ำให้กับศรีนวลนะคะ
เดี๋ยวมีกันนะ
เพื่อขุดบ่อกันในการใช้น้ำนะคะ
ไล่ไล่ละติ
นี่เครื่องใหม่ ใหญ่เจ้าทั่วหยามันแม่เลยยืนต้องมอง
ก็ช่วงนี้ก็จะ ถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ดูนะคะ เพราะว่า YouTube ของเราไหลไม่ได้นะคะแม่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ยังหาหมื่นนะ
บรรยากาศนะคะแม่ๆนี่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เอ้ยเขาเคาะก่อน
ทีมงานนะน้ำ บ่อนะคะแม่ๆ
พ่อก็จะไม่เป็นตาประทุน
มี ส่วนฝั่งนี้ก็จะอยู่ กับศรีนวลนะคะ
เว้ยเว้ยเว้ย
วันนี้
มึงว่าบ้านเจ้าของมึงบอกใส่คือเด้อเนาะจะได้เนาะ
ศรีนวลก็กินหญ้ารอนะคะ น้ำสิได้กินง่ายบ่เนาะนะคะศรีนวลบอกนะคะแม่ๆดู
บอกดอกคุ้ยมัน
อาหาร
ไล่คุ้ยมา
บ่ได้แนมหนาเพิ่นได้ล่ะแนมไหนอยู่
นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งท้องนานะคะแม่ๆก็
ตำบุญแหม ตรงกูได้เป็นยังไงน่ะ
โอ้ยเขาบ่ตรงเนาะ
ลงท่อนะคะแม่ๆลงท่อนะ
ตำหน่อยแหม่เออ
ขุดบ่อน้ำให้กับศรีนวลนะคะแต่ก็ให้กับครอบครัว เพื่อได้ใช้น้ำนะคะแม่ๆ
ตำหรือไม่ เดี๋ยวหน่อย
ลงอีกสองคอ ไปแปดพอดี
ก็ฝากด้วยนะคะแม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็แม่ๆท่านใดรู้สาเหตุว่าทำไม YouTube ของเราไลฟ์ไม่ได้ก็คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ ให้กับแม่ควานบ้างนะคะหรือไม่งั้นก็ ไลน์มาบอกได้นะคะแม่ๆโอ้ยเมื่อคืนนี้ เปิดไลฟ์ 4-5 รอบไม่ได้เลยสักครั้งเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ช่วงนี้นะคะแม่ๆกดไลค์แล้วกดไลค์อีกก็ไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรา ถ้าเราทำ บ่อเสร็จนะ เราก็จะได้ไปหาช่างแล้วนะต้องไปปรึกษา นะคะว่า เป็นเพราะอะไร ทีมงานมาซอยกันนะคะแม่ๆมาช่วย ร่วมด้วยช่วยกัน พ่อควาน ค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะแม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ